ท่านคะทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอคะ
ปัดโท ถามได้ ผมไม่ทำใครจะทำ เดี๋ยวทุบด้วยไม้เลยเนี่ย
แล้ววันนี้ทำเมนูอะไรคะ
หมูหมักพริกไทยดำผัดพริกหวาน มาดูวิธีทำกันเลย สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้เมนู หมูหมักพริกไทยดำผัดพริกหวาน ส่วนผสม
หมูหมักพริกไทยดำนะคะ มีพริกไทยดำ น้ำมันหอย น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว หมักให้เข้ากัน ทิ้งไว้1 ชั่วโมง จะทำให้หมูนุ่มนะคะ
Yes พริกสามสี
สีแดง สีเหลือง สีเขียวนะคะ น้ำตาลทราย กระเทียมสับ ซอสปรุงรส น้ำมันหอย ส่วนผสมก็มีเท่านี้นะคะ
หั่นผักเลยนะครับ เปิดไฟ น้ำมันนี่ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะฮะ น้ำมันหมูก็ได้นะฮะน้ำมันพืชก็ได้เลย กระเทียม ที่เราเตรียมไว้นะฮะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ผัดให้หอมเลยนะครับ หมูหมักพริกไทยดำ ลงเลยนะครับ โอ้โหนี่ผัดได้ที่แล้วนะครับ
น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปเลย ซอสปรุงรสใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยใส่ลงไปเลยค่ะ1ช้อนโต๊ะ พริกสามสีใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ แล้วก็ผัดให้เข้าไปเรื่อยๆนะคะ นายพลไม่ใช่เก่งแค่เรื่องยิงปืนนะคะ เรื่องควงตะหลิวสุดยอดเลยค่ะ หมูหมักพริกไทยดำผัดพริกหวานของนายพลก็เสร็จแล้วนะคะ
เสิร์ฟเลยและการ ถ้าใครชอบคลิปนี้ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นายพลด้วยนะครับ คุณจะไปติดตามในเรื่องเรือดำน้ำนะครับ